โครงการ Focus เพลินจิต จัดแคมเปญห้องหนึ่งห้องนอนใหญ่พิเศษ สี่สิบเจ็ด ตารางเมตร ล็อตสุดท้าย Fully Furnished พร้อมอยู่ ในราคาพิเศษ หกล้านเก้าแสนบาท โครงการ Focus เพลินจิต ตั้งอยู่ในซอยสุขุมวิท สอง ห่างจากสถานีรถไฟฟ้า BTS เพลินจิต เพียง สามร้อยห้าสิบ เมตร โครงการสามารถเข้าออกได้ทั้งทางซอยสุขุมวิท สอง และถนนดวงพิทักษ์ ถนนเลียบทางรถไฟ ที่สามารถเชื่อมไปออกถนนพระราม สี่ ได้โดยสะดวก สำหรับซอยสุขุมวิท สอง ถือเป็นซอยที่เป็นทำเลเด่นของที่พักอาศัยแบบโรงแรมชั้นดี โดยปากซอยจะเป็นที่ตั้งของโรงแรม เจ ดับเบิลยู Marriott และเพลินจิตเซ็นเตอร์ ส่วนในซอยก็จะมีโรงแรม Majestic Grand และโรงแรม Icon Bangkok ทำให้ราคาค่าเช่าต่อเดือนของห้องพักคอนโดขนาด หนึ่ง ห้องนอนขนาดใหญ่ในย่านนี้ สูงถึง สามหมื่น บาทเลยทีเดียว จากที่ตั้งโครงการ นอกจากสะดวกในการใช้รถไฟฟ้า BTS สถานีเพลินจิตแล้ว ยังสะดวกในการใช้รถยนต์ส่วนตัวเข้าออกเมือง ด้วยทางด่วนจุดลงเพลินจิตใต้ และจุดขึ้นลงพระรามสี่อีกด้วย โครงการ Focus เพลินจิต พัฒนาโดยบริษัท Focus Development and Construction จำกัดมหาชน ซึ่งถือเป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญในการก่อสร้างโครงการคอนโดมิเนียมอย่างมาก โครงการเป็นคอนโดมิเนียม low rise สูง แปด ชั้น หนึ่งเดียวที่ใกล้สถานีรถไฟฟ้า BTS เพลินจิตที่สุด พัฒนาบนที่ดิน หนึ่ง ไร่เศษ มีจำนวนยูนิตพักอาศัยเพียง หนึ่งร้อยสามสิบสอง ยูนิตเท่านั้น ปัจจุบันโครงการสร้างเสร็จสมบูรณ์ พร้อมโอนเข้าอยู่ได้ทันที โดยมีห้องเหลือขายอยู่เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ด้วยจำนวนยูนิตที่น้อย โครงการจึงมีบรรยากาศการพักอาศัยที่เป็นส่วนตัว แตกต่างจากคอนโดมิเนียม high-rise จำนวนยูนิตเยอะในย่านนี้ สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวก โครงการมีที่จอดรถ สอง ชั้น เป็นชั้น หนึ่ง และชั้นใต้ดิน โดยสามารถรองรับการจอดรถได้ประมาณ แปดสิบ คัน รวมจอดซ้อนคัน ในชั้น แปด โครงการยังมี Sky Fitness และ Sky Pool ที่เปิดรับวิวเมือง และมีบรรยากาศเป็นส่วนตัวในยามใช้งานอย่างยิ่ง ในส่วนระบบรักษาความปลอดภัย โครงการใช้ระบบคีย์การ์ดในการควบคุมการเข้าออกอาคาร มีเจ้าหน้าที่รปภ.และกล้อง ซี ซี ที วี คอยตรวจตราดูแลความเรียบร้อยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในส่วนของลิฟต์โดยสารก็จะเป็นแบบล็อกชั้น โครงการ Focus เพลินจิต ปัจจุบันเหลือห้องแบบ หนึ่ง ห้องนอนพิเศษ ขนาด สี่สิบเจ็ด ตารางเมตร และห้องนอนแบบ สอง ห้องนอน ขนาด หกสิบสอง ตารางเมตร สำหรับห้องแบบ หนึ่ง ห้องนอนพิเศษ โครงการออกแบบเป็นห้องที่มีความกว้างพิเศษ เพื่อให้ผู้อยู่อาศัยได้พื้นที่ใช้สอยใน สาม ฟังก์ชันหลักของห้อง สมบูรณ์ขึ้น ทั้งในส่วนของครัวที่เป็นครัวปิดขนาดใหญ่ ส่วนพื้นที่วางตู้เสื้อผ้าในห้องนอนใหญ่แบบ Walk-in Closet และส่วนพื้นที่ระเบียงที่สามารถออกไปใช้งานได้จริง สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Focus คอนโดมิเนียม ดอท คอม หรือโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด